นักรบสปิริตฝ่ายชั่วร้ายที่มีความฉลาดแกมโกงสูงมาก สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy นะครับผมและนี่คือรายการ The Enemy ครับผมวันนี้ผมจะมาพูดถึงศัตรูจาก Digimon Frontier อีกแล้วนะครับผมก็เป็นนักรบสปิริตนะครับผมของธาตุเหล็กนั่นเองนะครับธาตุเหล็กนี่คือไม่ใช่เป็นธาตุเหล็กที่กินตอนบริจาคเลือดนะครับผม เออนะก็เป็นดิจิมอนที่มีคุณสมบัติเป็นเหล็กนะครับก็คือเมคิเรมอนแล้วก็เซฟิรอตมอนนั่นเองนะครับไอตัวนี้ต้องบอกเลยว่าบทบาทน่าสนใจนะครับในส่วนของการเป็นดิจิมอนที่เป็นนักรบสปิริตฝ่ายชั่วร้ายนะครับที่เป็นศัตรูกับพวกพระเอกเนาะแล้วก็ผมจะบอกว่าไอตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเนาะที่เป็นจิ๊กซอว์ต่อให้ว่า ห้า ตัวของดิจิมอนที่เป็นนักรบสปิริตฝ่ายชั่วร้ายเนี่ยฝ่ายศัตรูครับมันมีความสมบูรณ์เนาะเพราะว่าบางตัวก็เป็นตัวฮาบางตัวก็เป็นแบบว่าสาวสวยแบบมาสคอตประจำกลุ่มอีกตัวนึงไอตัวเนี้ยเป็นดิจิมอนที่มีความฉลาดแกมโกงนะครับสำหรับตัวเมคิเรมอนเออก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อเรื่องเราก็ไปฟังข้อมูลของเมคิเรมอนแล้วก็เซฟิรอตมอนกันก่อนได้เลยนะครับผมเมคิเรมอนนะครับผมในส่วนของข้อมูลจะบอกว่าตัวนี้ก็เป็นหนึ่งในสิบนักรบในตำนานนั่นแหละครับผมที่เป็นร่าง human นะครับเขาเป็นดิจิมอนที่มีพลังของเหล็กกล้าอยู่ในตัวนะครับแล้วก็ความสามารถของเขานะครับต้องบอกเลยว่าเขาเป็นดิจิมอนที่มีความฉลาดสูงมากนะครับแล้วก็สามารถวางแผนการต่อสู้ได้อย่างแยบยลนะครับว่ากันว่าถ้าเกิดว่าต้องรบศึกไหนก็ตามเนี่ยให้เขาวางแผนก็คือศึกนั้นจะมีโอกาสชนะสูงมากนะครับเขาเป็นดิจิมอนที่มีสติปัญญาที่สูงนะครับแต่ว่าในความสติปัญญาสูงของเขานะครับมันไม่ได้ประกอบด้วยความดีครับผมมันประกอบด้วยความชั่วร้ายที่อยู่ในความคิดที่มีความฉลาดนั้นนะครับผมซึ่งอันนี้ผมต้องบอกว่าผมเซอร์ไพรส์นิดนึงว่าอันนี้มันคือข้อมูลของสารานุกรมถูกไหมแต่ว่าผมก็นึกว่าตอนแรกเนี่ยที่ในเนื้อเรื่องครับมันเลวด้วยนิสัยของตัวของมันเองด้วย character มันแต่ว่าอันเนี้ยตามข้อมูลก็คือมันเป็นดิจิมอนที่มีความแบบว่าชั่วร้ายอยู่ในตัวอยู่แล้วนะครับผมด้วยความฉลาดของมันนะครับก็จะออกทรงแบบเป็นอัจฉริยะที่ชอบพูดอะไรคนเดียวชอบแบบว่าอ่ากระซิบกระซาบอะไรพวกนี้อยู่ตอนที่อยู่คนเดียวนะครับผมส่วนแขนของเขานะครับผมจะมีโล่ที่มีชื่อว่าไอรอนนี่ครับโล่ไอรอนนี่นี้เป็นโล่ที่มีประสิทธิภาพสูงมากในการที่จะสะท้อนการโจมตีของศัตรูกลับไปได้นะครับผมซึ่งถ้าเกิดว่าศัตรูไหนโจมตีมามันจะสามารถดูดพลังเข้ามาที่โล่ไอรอนนี่นี้นะครับผมแล้วก็สวนการโจมตีนั้นๆกลับไปได้ครับถ้าไม่ตายก็คือจะเป็นแบบนี้เลยครับผมก็คือเป็นการใช้โล่ไอรอนนี่นะครับในการดูดพลังของศัตรูเข้ามาแล้วก็ยิงกลับไปนะครับซึ่งเป็นท่าที่ชื่อว่า Generous Mirror ครับผมอันนี้คือดูดเข้ามานะครับแล้วก็ยิงกลับไปทั้งอย่างนั้นเลยนะครับเราจะได้เห็นในภาค Frontier ก็คือว่ามันโจมตีใส่เซราฟิมอนด้วยท่านี้นะครับผมเซราฟิมอนโดนเข้าไปดอกนี้ดับเลยครับผมส่วนอีกท่าหนึ่งคือ Offset Reflector ครับเป็นการที่ดึงความสามารถธาตุของการโจมตีของศัตรูอย่างเงี้ยเข้ามาที่กระจกนะครับแล้วก็ยิงออกไปด้วยคุณสมบัติที่มีความคล้ายกันนั่นเองนะครับเออในความหมายคือว่าสมมติถ้าเขารับท่าไฟมานะครับมันจะไม่ใช่คืนไปเหมือนกับ Generous Mirror เนาะแต่ว่าอันเนี้ยมันจะดึงคุณสมบัติของไฟเข้ามาแล้วก็ยิงในรูปแบบไฟอีกแบบหนึ่งออกไปจากกระจกนั่นเองนะครับผมถือว่าเป็นดิจิมอนที่มีความยืดหยุ่นในการต่อสู้สูงมากนะครับการโจมตีก็เลยน่าจะเน้นเป็นเรื่องของการประชิดตัวเนาะแล้วก็เล่นงานที่ตัวของมันเลยนะครับไม่ใช่แบบโจมตีเป็นท่าไม้ตายไปแล้วก็โดนกระจกมันดูดสวนกลับขึ้นมาอย่างนี้เนาะนะครับเซราฟิมอนก็ทำให้เป็นตัวอย่างให้เราเห็นแล้วนะ <laughs> นะครับผม ต่อไปจะเป็นเซฟิรอสมอนครับผมเซฟิรอสมอนก็เป็นดิจิมอนกลายพันธุ์นะครับผมเหมือนกับเมคิวเรมอนเลยอ่าซึ่งอ่าตัวของความกลายพันธุ์ของเซฟิรอสมอนเนี่ยน่าจะมีความ peak ยิ่งกว่านะครับผมดูจากได้จากรูปร่างของมันนะครับคือตัวนี้เป็นดิจิมอนที่เป็นหนึ่งในสิบนักรบในตำนานเหมือนกันนะครับแล้วก็เป็นนักรบที่มีพลังของเหล็กกล้านะครับเพราะว่าเป็นธาตุเหล็กเนาะทีนี้ในส่วนของการเป็นเซฟิรอสมอนตรงนี้ต้องบอกเลยว่าพวกสติสัมปชัญญะแล้วก็ความรู้สึกของเขาเนี่ยจะหายไปหมดเลยครับผมก็คือจะถูกถอนออกไปแล้วก็เหลือเป็นเหมือนกับจิตใจที่มีความเป็นเครื่องจักรนะครับไร้ความปราณีไร้ความเมตตาใดๆเลยนะครับแล้วก็เขาจะเป็นดิจิมอนที่อ่ายังคงความฉลาดเดิมนะครับในฐานะที่เป็นแบบอ่าอย่างที่บอกเป็นเครื่องจักรกลสังหารได้นะครับเขาจะมีความฉลาดอยู่นะครับความฉลาดของเขาที่ใช้ในฐานะเซฟิรอสมอนคือเป็นการวิเคราะห์จุดอ่อนของศัตรูได้นะครับวิเคราะห์จุดอ่อนของศัตรูแล้วก็โจมตีด้วยการโจมตีที่มีประสิทธิภาพนะครับก็คือสามารถทำลายจุดอ่อนของศัตรูได้นั่นเองนะครับผมก็คืออ่าเหมือนเป็นคอมพิวเตอร์เนาะที่สามารถคำนวณนู่นนี่นั่นได้นะครับแต่ต้องบอกว่ามีจุดอ่อนอย่างหนึ่งของเขาเองด้วยนะตรงที่ว่าถ้าเกิดว่าเขาสามารถคำนวณอะไรได้อยู่ในขอบเขตนี้นะครับก็คือสามารถที่จะรับมือได้อยู่ในขอบเขตนี้เลยแต่ว่าถ้าเกิดว่ามีการทำอะไรที่นอกเหนือจากการคำนวณปุ๊บเนี่ยตัวของเซฟิรอสมอนจะเกิดอาการรวนขึ้นนะครับแล้วก็การต่อสู้จะเสียประสิทธิภาพไปในทันทีนั่นเองนะครับส่วนตัวของเขานะครับจะมีทั้งหมดสิบลูกนะครับผมก็คือเป็นลูกบอลเขียวๆเนี่ยที่มีแบบดวงตานู่นนี่นั่นอยู่อย่างเงี้ยครับผมเอ่อดวงตาดวงปากอะไรเงี้ยนะอ่าซึ่งไอ้ตรงเนี้ยครับมันก็สามารถใช้ในการโจมตีได้นะครับซึ่งการโจมตีของไอ้ลูกบอลทั้งสิบนี้นะครับมันจะเกิดจากการที่ใช้ธาตุทั้งสิบของนักรบในตำนานครับเออก็คือจะมีดินน้ำลมไฟน้ำแข็งสายฟ้าความมืดแสงสว่างอะไรพวกนี้ใช่ไหมสามารถใช้ได้หมดเลยนะครับและในทางกลับกันนอกจากใช้โจมตีได้แล้วมันยังใช้ดูดซับการโจมตีของศัตรูมาได้นะครับซึ่งก็จะคล้ายกับท่าไม้ตายของเมคิวเรมอนที่มีชื่อว่า Offset Reflector เมื่อกี้ครับดูดคุณสมบัติเข้ามาแล้วก็สามารถเอามาใช้ได้นะครับในภาคนี้ในภาค Frontier เราจะได้เห็นว่าเซฟิรอสมอนมันสามารถดูดกลืน Data ของพวกแบบว่านักรบสปิริตพวกทาคุยะพวกอิซูมิอะไรพวกนี้เนาะแล้วก็สามารถใช้ท่าไม้ตายเหล่านั้นได้นั่นเองนะครับสิ่งหนึ่งที่ทำให้คนรอบข้างมักจะรู้สึกแบบว่าหวาดกลัวแล้วก็รู้สึกคลื่นไส้นิดนึงก็จะเป็นตัวของเสียงหัวเราะนะครับผมเซฟิรอสมอนเนี่ยมันเป็นดิจิมอนที่ก็พูดได้แหละนะครับผมแต่ว่าเรื่องของความรู้สึกเรื่องของอารมณ์อะไรพวกนี้มันก็จะค่อนข้างหายไปจากตอนที่เป็นเมคิเรมอนนะแต่เสียงหัวเราะของมันนี่ต้องบอกเลยทำให้คนรอบข้างรู้สึกว่าว่าหวาดกลัวก็ได้รู้สึกสะอิดสะเอียนก็มีนะครับในส่วนของท่าไม้ตายของเซฟิรอสมอนอันนี้เป็นท่าไม้ตายที่ผมรู้สึกว่าดีมากเลยนะครับเป็นท่าไม้ตายที่สุ่มกาชานะครับผมก็คือมันจะใช้ลูกบอลทั้งสิบของตัวมันนะครับผม shuffle เนาะก็คือสลับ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 ไปแล้วก็จะออกมาเป็นการโจมตีรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งนะครับผมซึ่งก็เป็นท่าทั้งสิบอย่างที่ได้บอกไปตอนต้นนะครับชื่อท่าไม้ตายมีชื่อว่า Rumble Blend Number one to ten ครับผม <laughs> ก็คือหนึ่งถึงสิบนะครับผมเป็น Rumble Blend Number อะไรเงี้ยครับผมก็คือแบบว่าสุ่มท่าไม้ตายเพื่อโจมตีอีกฝ่ายหนึ่งนั่นเองนะครับแต่โดยปกติแล้วเนี่ยก็คงไม่ได้สุ่มแบบสุ่มสี่สุ่มห้าขนาดนั้นนะนะเออคงแบบมีการกำหนดระดับหนึ่งให้มันสามารถโจมตีให้ศัตรูได้รับความเสียหายที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดนั่นเองนะครับผมอ่าในส่วนของบทบาทที่เป็นสารานุกรมนะครับก็จะประมาณนี้เนาะซึ่งถือว่าเป็นดิจิมอนที่ผมมองว่าในบรรดาสิบนักรบเนี่ยถือว่าเป็นดิจิมอนที่มีโปรไฟล์ค่อนข้างแข็งแรงนะครับในความหมายคือว่า มันดูเป็นดิจิมอนที่สามารถต่อสู้ได้มีประสิทธิภาพนะครับแต่ว่าถ้าเป็นในเนื้อเรื่องหลักจะเป็นยังไงนะครับในเนื้อเรื่องเนี่ยมันก็ปรากฏตัวขึ้นมาในจังหวะที่กรอตมอนโดนชิง Beast Spirit ไปนะครับมันเป็นดิจิมอนที่ดูมีความฉลาดแกมโกงแล้วก็เสียงของมันเนี่ยก็เราดูแล้วก็รู้อะว่ามันไม่ใช่เสียงของคนดีเท่าไหร่นะครับเออเป็นดิจิมอนที่ก็เป็นหนึ่งในห้านักรบฝ่ายชั่วร้ายนั่นแหละนะครับผมก็คือจะคอยพูดเหน็บแนมคนนู้นคนนี้ตลอดเวลานะครับคนที่จะไม่ค่อยยุ่งด้วยที่สุดก็คือจะเป็นอาโบมอนเนาะซึ่งอาโบมอนเนี่ยมันก็คงไปยุ่งอยู่กับการแปรงฟันก่อนนอนนะครับก็เลยแบบว่าไม่ได้มายุ่งกับเมอร์คิวเรมอนมากแต่ว่าก็มีการเหน็บนะครับคนที่รู้สึกมีปัญหามากที่สุดเลยคือจะเป็นลานามอนนะครับลานามอนเนี่ยไม่ชอบเมอร์คิวเรมอนเลยเพราะว่าเมอร์คิวเรมอนเนี่ยชอบพูดจาดูถูกชอบพูดจาแย่ๆใส่อย่างเงี้ยนะครับลานามอนก็ไม่ชอบอย่างเช่นการดูถูกว่าลานามอนเป็นคนเดียวที่ไม่มี Beast Spirit นะถ้าไปต่อสู้กับพวกเด็กๆเนี่ยน่าจะตายหองเลยอะไรเงี้ยก็มีการดูถูกไว้เบอร์นี้นะครับผมลานามอนก็ไม่ชอบหน้านะครับส่วนก็อตมอนก็ไม่ค่อยอยากจะคุยกับไอ้นี่เท่าไหร่เนาะแต่ว่าเมคิเรมอนเองเนี่ยเขาก็เป็นดิจิมอนตัวหนึ่งที่มีความชั่วร้ายแล้วก็มีความทะเยอทะยานในอีกรูปแบบหนึ่งนะครับตอนที่นักรบทั้งสี่นะครับตอนนั้นไม่มีดัสมอนเนาะที่ไปบุกไอปราสาทของเซราฟิมอนนะครับแล้วก็มีการต่อสู้กับเซราฟิมอนซึ่งไอเมอร์คิวเรมอนเนี่ยมันใช้ Generous Mirror นะครับในการโจมตีใส่เซราฟิมอนซึ่งเซราฟิมอนเนี่ยโดนท่านี้เข้าไปนะครับสวนการโจมตี Seven Heaven กลับมาก็ทำให้ร่างกายแหลกสลายเลยครับผมก็โดนเมอร์คิวเรมอนสแกน Data ไปนะครับผมซึ่งพอ Data ถูกสแกนไปเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเนี่ยเมอร์คิวเรมอนมันไม่บอกเคลบิมอนครับว่ามันสแกน Data ของเซราฟิมอนมาได้เออตอนนั้นลานามอนก็มีการถามนะครับแล้วเมอร์คิวเรมอนก็เหมือนยึกยักอ่ะไม่ยอมบอกอย่ายุ่งดีกว่านะครับผมอะไรประมาณนั้นไปเนาะซึ่งตรงนี้เราจะได้เห็นว่าเขาไม่มีความซื่อตรงกับเคลบิมอนแล้วนะเออเพราะว่าอะไรเพราะว่าในส่วนของตรงนี้ข้อมูลที่ได้มาเป็นข้อมูลที่สำคัญนะครับ Data ของเซราฟิมอนควรจะส่งมอบให้กับเคลบิมอนแต่ตัวเองกลับเก็บไว้เองนะครับแต่ว่าความเจ็บใจของเมคิเรมอนก็บังเกิดนะครับตรงที่ว่าเคลบิมอนรู้นะจ๊ะว่าตัวเองไม่ส่งมอบข้อมูลของเซราฟิมอนมาก็ปล่อยผ่านไปนะครับเราจะได้เห็นว่าเมคิเรมอนก็มีความโกรธแค้นนะครับรู้สึกว่าแบบโดนโดนกดดันนิดนึงอะไรเงี้ยนะเออแล้วก็ข้อมูลนะครับได้มีการบอกไว้ว่าตัวของเมคิเรมอนเองนะครับเขาเป็นดิจิมอนที่ต้องการจะเป็นใหญ่เหนือเคลบิมอนเลยนะเออก็คือจะเก็บเซราฟิมอนไว้ให้เป็นพลังของตัวเองประมาณนั้นนะครับซึ่งเวลาที่เขาอยู่คนเดียวนะครับเขาจะไม่เรียกชื่อของเคลบิมอนว่าท่านเคลบิมอนนะคนอื่นจะเรียกท่านเคลบิมอนหมดเลยนะครับแต่ว่าเมคิเรมอนเวลาอยู่คนเดียวเนี่ยเขาจะเรียกว่าเคลบิมอนเฉยๆเออเป็นการเรียกแบบห้วนๆนะครับแสดงว่าเขาก็ต้องการที่จะล้มล้างเคลบิมอนจริงๆนั่นแหละครับทีนี้ในส่วนของการต่อสู้นะครับเขาก็เนี่ยทำผลงานไว้ค่อนข้างดีนะครับก็คือการสแกนเซราฟิมอนได้นะครับกำจัดดิจิมอนที่เป็นแบบระดับสามมหาเทพได้แสดงว่าน้องเก่งพอสมควรเนาะแต่ว่าในแง่ของการต่อสู้นะครับเขาเนี่ยไม่ได้ต่อสู้เป็นเรื่องเป็นราวขนาดนั้นนะครับศึกใหญ่จริงๆเลยก็คือว่าเขาเนี่ยดึงพวกทาคุยะเข้าไปอยู่ในตัวของเซฟิรอตมอนนะครับเซฟิรอตมอนเนี่ยตามข้อมูลแล้วที่บอกไปเมื่อกี้ครับเขาจะพูดถึงว่ามีสิบลูกแล้วก็ใช้สิบลูกนั้นในการโจมตีแต่ว่าในเนื้อเรื่องเนี้ยสิบลูกนั้นนะครับมันเป็นพื้นที่พื้นที่ใดพื้นที่หนึ่งเนาะเป็นพื้นที่ภูเขาไฟ เป็นพื้นที่แบบแม่น้ำอะไรพวกนี้ให้แบบพวกทาคุยะเนี่ยเข้าไปต่อสู้เหมือนตะลุยด่านนะครับในแบบเจอดิจิมอนต่างๆเนาะเออซึ่งไอเมคิเรมอนมันก็ดึงพวกทาคุยะเข้าไปอยู่ในนี้นะครับและคนที่ได้ไปเจอกับเมคิเรมอนตรงๆเลยก็คือจะเป็นทาคุยะทาคุยะเนี่ยเขาต่อสู้กับเมคิเรมอนอยู่สักพักหนึ่งครับก็ไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันมีท่าไม้ตายเป็นกระจกอย่างที่บอกไปนะครับพอไออากูนิมอนเนาะตอนนั้นก็คือแบบโมโหมากบอกว่ายังไงก็ตามฉันจะตันหน้าแกให้ได้สักหมัดหนึ่งนะครับผมจะต่อยหน้าไอเมคิเรมอนให้ได้นะครับเมคิเรมอนก็ยั่วโมโหใหญ่นะครับด้วยความฉลาดด้วยการวางแผนด้วยความแบบแยบยลที่แกมีอะไรเงี้ยก็ค่อนข้างจะหลอกล่อนะครับแล้วก็ยั่วโมโหอากูนิมอนได้พอสมควรนะครับแล้วจนถึงตรง peak ครับตรงที่ว่าไอเมคิเรมอนเนี่ยมันสามารถดึง Data ของเซราฟิมอนมาใช้ได้ซึ่งการดึง Data มาใช้ตรงนี้นะครับทำให้เมคิเรมอนสามารถพัฒนาร่างกลายเป็น Black Seraphimon ได้นั่นเองนะครับผมพอกลายเป็น Black Seraphimon ก็ต่อสู้กับทาคุยะซึ่งทาคุยะเนี่ยใช้วิทรามอนก็แล้วใช้อากูนิมอนก็แล้วสู้ไม่ได้เลยเพราะว่า Black Seraphimon มันเป็นดิจิมอนที่อย่างน้อยมันก็เป็นร่างสุดยอดเนาะเออทีนี้ความสามารถของทาคุยะนะตอนนั้นสู้ไม่ได้ครับแต่ว่ามันก็เกิดปาฏิหาริย์ขึ้นตรงที่ว่าไข่ของเซราฟิมอนที่อยู่กับพวกอิซุมิเนี่ยมันทำให้ทาคุยะสามารถแปลงร่างเป็น Double Spirit ได้นะครับ Double Spirit นี้ทำให้ทาคุยะแปลงร่างเป็นอัลดรามอนครับผมและอัลดรามอนก็เข้าต่อสู้กับ Black Seraphimon คราวนี้สามารถเอาชนะได้แล้วนะครับแล้วก็พื้นที่ที่เมคิเรมอนมันอยู่ตรงเนี้ยมันก็ถูกหลอมละลายไปนะครับแล้วทาคุยะก็สามารถสแกน Data ของเซราฟิมอนกลับมาได้นั่นเองครับผมพอสแกนมาเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ได้ทำตามสัญญาที่ให้ไว้กับเมคิเรมอนนะครับว่ากูจะต้องต่อยหน้ามึงให้ได้หมัดหนึ่งนะครับก็ต่อยบัวเข้าไปนะฮะแล้วก็การต่อสู้ก็จบลงนะครับโดยที่เมคิเรมอนเป็นฝ่ายพ่ายแพ้นะครับพอพ่ายแพ้เสร็จปุ๊บก็สแกน Data มาได้สแกนสปิริตของไอ้ human ธาตุเหล็กมาได้นะครับแต่ทีนี้มันยังเหลือ Beast Spirit ของธาตุเหล็กนะครับซึ่งก็เป็นตัวของเซฟิรอตมอนเองเนาะซึ่งพอพอทาคุยะชนะเสร็จปุ๊บก็ออกมานะครับพอออกมาปุ๊บเซฟิรอตมอนมันก็คลั่งขึ้นมาเลยครับผมก็คือมันจะโจมตีใส่พวกทาคุยะซึ่งตอนนั้นเนี่ยพวกทาคุยะจะมีเป็นทาคุยะจุนเปอิซุมิแล้วก็โทโมกินะครับซึ่งสี่คนนี้ก็เข้าต่อสู้กับเซฟิรอตมอนการต่อสู้ครั้งนี้ต้องบอกเลยว่ามีความยากลำบากโคตรๆเลยนะครับเพราะว่าเซฟิรอตมอนใช้ข้อมูลตามที่ผมบอกที่สารานุกรมเมื่อกี้นะว่ามันมี Data ของพวกทาคุยะที่เข้าไปต่อสู้ในตัวมันมันก็เลยสามารถใช้ท่าไม้ตายของนักรบในตำนานนะครับผมก็คือกระทั่งว่าท่าไม้ตายของไออัลดรามอนนะครับผมบรัฟมัสตราใช่ไหมที่เป็นการแบบว่ายิงเปลวเพลิงอะไรพวกนี้ก็สามารถใช้ได้นะครับเบซ่าเพตาโรอะไรเงี้ยโยเนียทันเดอร์ของบริสมอนใช่ไหมเออสโนว์บอมเบอร์ของชักมอนสามารถใช้ได้หมดเลยครับผมแต่ทีนี้เนี่ยข้อมูลที่สารานุกรมบอกไว้ที่ผมบอกผมบอกว่าผมชอบมากเลยนะมันเชื่อมมากับในอนิเมะเป็นอย่างดีเลยก็คือว่าถ้าเกิดว่ามีการโจมตีที่นอกเหนือจากการคำนวณปุ๊บเนี่ยเซฟิรอตมอนจะรวนครับผมซึ่งพวกทาคุยะตอนนั้นถือว่าโชคดีมากเลยนะครับสามารถคิดค้นท่าไม้ตายที่เป็นการรวมร่างท่าไม้ตายนะครับเออเป็นท่าไม้ตายผสานน่ะโจมตีใส่เซฟิรอตมอนได้พอไม่มีข้อมูลตรงนี้เซฟิรอตมอนก็สวนกลับด้วยท่าไม้ตายปกติที่มีไม่ได้เหมือนกันนะครับเพราะว่ามันไม่มีข้อมูลเออพอเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยเซฟิรอตมอนก็ค่อยๆถูกไล่ต้อนไปถูกไล่ต้อนไปนะครับแล้วการต่อสู้ตรงนี้เราจะได้เห็นว่ามันมีจุดอ่อนอยู่ตรงเป็นแกนกลางที่ไม่มีการขยับนะครับซึ่งไอ้ตรงเนี้ยมันเป็นจุดอ่อนแล้วทาคุยะสามารถจับตรงนี้ได้ก็เลยโจมตีเข้าไปตรงนั้นเพื่อให้ เซเลฟิรอตมอนได้หมดสภาพไปนั่นเองนะครับพอหมดสภาพไปเสร็จปุ๊บก็โดน scam Beast Spirit ของธาตุเหล็กไปจนเรียบร้อยนั่นเองนะครับผมซึ่งใน part ของเมคิวเรมอนเนี่ยรู้สึกว่าบทบาทมันจะมันจะเด่นไปในแง่ของอ่าความแบบว่ามีความเป็นเจ้าเล่ห์เนาะเพราะว่าดูจากการวางแผนการเตรียมจะหักหลังเคลวิมอนอะไรเงี้ยเออแต่ว่าเจอพวกเด็กๆเล่นงานไปก็หมดสภาพได้เหมือนกันนะครับซึ่งก็การต่อสู้โดยรวมผมรู้สึกว่าอันนี้ก็เป็นหนึ่งในการต่อสู้ที่น่าจดจำนะครับโดยเฉพาะการต่อสู้ในเซฟิรอตมอนเนาะเหมือนกับเป็นการแบบบุกด่านประมาณหนึ่งนะครับเออที่ไหนได้แม่งต่อสู้อยู่ในตัวของไอ้ Beast Spirit ธาตุเหล็กนะครับผมถึงเขาจะชั่วร้ายในแง่นี้นะครับในแง่ที่ว่าในบทบาทของอนิเมะก็ด้วยแล้วก็สารานุกรมก็บอกว่าเขาก็เป็นดิจิมอนที่มีความเป็นแบบจิตใจชั่วร้ายอยู่ด้วยนะครับแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ผมชื่นชอบนะครับยังไงยังไงเขาก็เป็นหนึ่งในสิบนักรบในตำนานเขาก็มีความรับผิดชอบหน้าที่ที่จะปกป้องโลกดิจิทัลนะครับตอนท้ายที่อ่ามันมีเมืองแห่งการเริ่มต้นใช่ไหมตอนนั้นสวานมอนเป็นคนดูแลเนาะแล้วก็พวกแบบรอยัลไนท์บุกมาอย่างเงี้ยเราจะได้เห็นฉากหนึ่งที่พวกนักรบสปิริตที่เป็นศัตรูของพวกทาคุยะเนี่ยกรอตมอนลานามอนอาโบมอนโผล่มาหมดเลยใช่ไหมเมคิวเรมอนก็โผล่มาด้วยนะครับก็คือพอเป็นแบบสถานการณ์ที่เมืองแห่งการเริ่มต้นเข้าขั้นวิกฤตเนี่ยมันจะทำให้ดิจิมอนเกิดมาใหม่ไม่ได้ใช่ไหมพวกนักรบในตำนานก็เหมือนกับออกมาเพื่อปกป้องนะครับผมเออมันเป็นอะไรที่ผมรู้สึกว่าขนลุกนะในแง่ที่ว่าภาพรวมของพวกนักรบสปิริตสุดท้ายแล้วเนี่ยต่อให้มันเป็นศัตรูก็จริงนะครับแต่ว่าจิตวิญญาณที่ดำรงมาแต่บรรพกาลแล้วเนี่ยมันก็ทำให้นักรบสปิริตนี้มีเจตจำนงที่จะปกป้องโลก digital world นั่นเองนะครับคือเนี่ยผมอยากแถมท้ายให้เรื่องนึงนะครับว่ามีน้องคนหนึ่งเนาะจำได้ตอนนั้นเป็นคลิปของตัวอะไรสักตัวหนึ่งนะครับน้องถามว่าไอ้พวกกรอตมอนลานามอนอะไรพวกเนี้ยมันเป็นใครมาใช้ไอ้พวกสปิริตได้ยังไงนะครับผมต้องบอกก่อนว่าไอ้พวกนักรบสปิริตทั้งห้าคนเนี่ยครับเคลบิมอนเนี่ยหาดิจิมอนตัวไหนก็ได้แหละหามาเพื่อที่จะมาใช้สปิริตนะครับแล้วก็กลายเป็นลานามอนกลายเป็นเมคิวเรมอนอะไรพวกนี้ก็คือเดิมทีพวกเขาเนี่ยเป็นดิจิมอนตัวใดตัวหนึ่งนั่นแหละครับใช้คำนี้เนาะแต่ว่าไม่รู้ว่าเป็นตัวอะไรอ่าแต่ว่ามีแค่สปิริตอันเดียวที่ไม่สามารถให้ดิจิมอนตัวไหนมา control ได้เลยก็คือเป็นสปิริตแห่งความมืดนะครับเคลบิมอนก็เลยต้องเปลี่ยนแผนไปหาแบบพวกแบบมนุษย์อะไรที่มีจิตใจชั่วร้ายนะครับก็ไปเจอโคอิจิเขาให้เออเดี๋ยวใน part ของ The Enemy ที่เป็นศัตรูคือนักรบมืดอ่ะอันนี้เดี๋ยวมาเจาะรายละเอียดให้นะครับผมแต่ว่าให้เข้าใจว่าพวกแบบดิจิมอนพวกนี้นะครับมันเกิดจากการที่เควิมอนคัดเลือกตัวมาแล้วนะครับแล้วก็ผมก็ตอนแรกผมก็นึกนะว่าไอ้เมคิวเรมอนเนี่ยมันเป็นดิจิมอนที่มีความชั่วร้ายมาตั้งแต่แรกแล้วนะครับแล้วก็มันมาใช้สปิริตธาตุเหล็กมันก็มีความชั่วร้ายของมันที่จะปกครองแบบโลกดิจิตอลแทนเควิมอนอะไรพวกนี้นะเออนึกว่ามีความทะเยอทะยานจากตัวดิจิมอนต้นต้นร่างของมันนะครับแต่ว่าไม่ใช่ครับผมเดิมทีแล้วเนี่ยพอมาใช้พลังของตัวเมคิวเรมอนที่มีความฉลาดแกมโกงอย่างเงี้ยมันก็คงทำให้เราเข้าใจได้ว่าสุดท้ายแล้วเมคิวเรมอนเป็นดิจิมอนที่ไม่น่าไว้ใจมากที่สุดในบรรดาสิบนักรบสปิริตนะครับผมถ้าผู้ชมคิดเห็นยังไงกับดิจิมอนตัวนี้นะครับก็ลองแชร์ให้ฟังกันได้เลยนะครับที่คิดว่าน่าจะมีนานาจิตตังเนาะเกี่ยวกับไอ้ดิจิมอนที่มีความเจ้าเล่ห์ตัวนี้นะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ผมก็คงมีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้แหละครับผมสำหรับรายการ The Enemy ในตอนหน้าจะเป็นตัวอะไรจากเรื่องไหนก็ต้องรอติดตามกันนะครับน่าจะเป็นดัสมอนแหละ นะเออแต่ว่าไม่รู้จะมีของพวกดาบพิฆาตอสูรไม่ว่าไม่รู้ว่าจะมีของพวกไททันแทรกเข้ามาก่อนหรือเปล่านะเออแต่ว่าเดี๋ยวนักรบสปิริตตัวต่อไปก็คงเป็นดัสมอนอย่างที่บอกไปนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับฟังนะครับถ้าดูและชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไปพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ